ครเกิ้งขอทางในเด้ออย่าบอกจังหน่อยเนี่ยผู้อยู่ไกล ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ราคาแปดสิบห้าสามร้อยครับ
ไปไปลูกไปจะยึกจะอยากไปไปไปเอาเอาบอกได้ก็บ่ฟัง โอ้ยเกือบสีรอดไปบ่รอดจนได้ครับไปดิ้นดิ้นหางเปซะแล้วครับเซียนเมาลำซิ่งบวกนครเกิ้ง มันที่เขายุ่นแล้วมูนี่ ระบายบ่ท่านครับระบายบ่ท่านบางไฟมันอังเลยครับมันอังจังสีละ หางกะกงกงครับหางกงกงมองเขาบ้างกันเอออันตรายอยู่หางก็ได้ ราคาแปดสิบ แปดสิบห้าสามร้อย หลากลากมาอยู่ละของครับ เซียนเมาลำซิ่งบอกนครเกิ้งหางกงกงครับ เกือบเกือบสิงอพุ่นละหางมองเขาบังครับมัน มาครับบังตัวไป
ปริษัทบวกหนุ่มภูเก็ตอบตหน้าเมินแปดสิบสองแปดสิบเจ็ด
ขอทางนะครับปริชัดบกนุ่มภูเก็ตผู้ใดจดกับอบตหนามึน
อ๋อ ยังยัง
เดี๋ยวเพิ่นมาให้ได้พร้อมพะนะ
แล้วก็นุ่มเถียนครับ นุ่มเถียนพร้อมหรือยัง ยังเอาแต่งตัว
ออกหางกงกงครับแต่ก็ขวางได้เบาได้อยู่เด้อเบิ่งไปก่อนละของครับเสียนเมาลำซิ่ง แต่มันก็เห็นไงเห็นชัดนี่ละ นะหนุ่มเถียนครับหนุ่มเถียน
ยังครับยังไม่พร้อม สิบราคาเดียว
เจ็ดสิบราคาเดียวครับหนุ่มเถียนขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับหนุ่มเถียน บางใหญ่ๆนี่หางมองเขาบางสีงอๆอยู่ดอกแต่ก็เบาได้อยู่ครับของ เซียนเมาลำซิ่งบวกนครเกิ้ง ไปยักยึกยักยึกยักครับหนุ่มเถียนนะครับ คงโตลากควรมาครับหนุ่มเถียน
แม่ใบเตยลุ้นรอเลยนะครับหกสิบราคา
หลักลากควรเจียวโจมาครับหนุ่มเถียนครับ หันมาเบิ่งบางใหญ่เด้อราคาที่แปดสิบสามร้อยครับ แปดแปดสิบห้าเลยเนาะแปดสิบห้าสามร้อย
แมนครับ
ขอให้โชคดีครับแม่ใบเตยครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ร้อยแปดสิบผ่านไปครับของเซียนเมาลำซิ่งมั่งเมือน มาลุ่นหาอีกเกือบร้อยนี่ละ ไปสียึกยักแน่ยอดยอดครับเตือนสู่ต่อกระนมมาครับของแม่ แม่ใบเตย อ้าวเดี๋ยวเวอร์ชันไหนมาอีกน้องแม่ใบเตยนี่ แม่ใบเตยครับเผาเป้าแห้งครับกันไฟขูปูปีปูปีออกครับแย่มาตรงๆเสียบข้าควรเลยเด้อแม่ใบเตย โอ้ยคือตั้งหน้ามาใส่สื่อกรรมการแท้ สองร้อยยี่สิบผ่านครับเซียนเมา เบิ่งมาเห็นเด้อเทียมามันกินกันมาหลายครับราคาที่แปดสิบห้าสามเพียง สองร้อยสามสิบผ่านไป ก็ขนาดทั้งดินทั้งหักนะครับ เห็นแล้วก็สีเลยครับสีกลางเดินเลย สี่สิบผ่าน ลงมาตรงๆนี่ละแม่ใบเตยนะครับ หนุ่มเถียนก็ยังมาอยู่ครับหนุ่มเถียนเป็นแต่ลงไปอย่างประมาณหมด ไก่ไก่ที่ละหน่อยก็ขึ้นหน่อย ตามมันนั่นแหละครับ เวทเปลงแล้วครับของ เซียนเมาลำซิ่งบวกนครเกิ้งครับตั้งหมื่นเวลา สองร้อยเจ็ดสิบสองวินาที โยน้ำเลดาอ่อยไปทั้งตะเวนออกกันเป็นของครับ หนุ่มเทียนนะครับ แย่มาทาเดียวครับมาอย่างนี้หนักเป็นหนักครับแม่ใบเตย มาครับบังตัวไปครับหนุ่มภูเจ็ดบวก
ปาริชัดบวกอบตหน้าหมื่น
ปาริชัดบวกอบตหน้าหมื่น
แปดสิบสอง แปดสิบเจ็ดราคา
แปดสองแปดเจ็ด
ยังบ่พร้อม อีก
ให้โชคดีครับหนุ่มภูเจ็ดครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ไปเมื่อวานนี้เป็นพระเอกนะครับ บัดนี้เมียกับเว้ากันหุ่มนัวหัวมวนนะครับ บังไฟพานเนี่ยพี่น้องก็โศกันทั้งรถเมียบ้านก็โอ้เป็นแต่ดีใจอยู่ลงแล้วครับแม่ใบเตยจุบละ เวลาหนึ่งร้อยหกสิบห้าวินาที เมื่อนี้บ่เป็นพระเอกคือเมื่อวานเนื้อหนุ่มผู้เจ็ดเขายอดจะเป็นสีจันจันบิดบิดเจียวเจียวนะครับ หางออกสีโกงโกงลากควนครับเจียวโจอยู่นะครับหนุ่มผู้เจ็ด ลำโตบอสเด็นสะเดาปันไหนนะครับ เจ็ดสิบไหวอยู่ดีอยู่ครับหนุ่มเทียนดีอยู่
หลุดล้อครับพ่อใหญ่จุ้ยครับเก้าสิบ เก้าสิบห้าครับหลุดล้อ
ผู้ใหญ่จุ้ยกับน้องย่านี่ตี
มีแต่พ่อใหญ่จุ้ย
เอาหัวแล้วเป็นตัวพลิกวนหางออกสีโกงโกงครับพลิกวนก็ถือว่าครับ บ่ถึงกับเอียงเจดอกพ่อขวงพ่อบ่ได้แน่เบิ่งไปก่อนเด้อหนุ่มผู้เจ็ด เพราะว่าลำตัวบ่เหยียดปันใดครับจากไปจันจัน ลงแล้วครับหนุ่มเทียนครับเวลา สองร้อยแปดสิบห้าวินาทีครับหนุ่มเทียน ราคาราคาของหนุ่มภูเจ็ดบวกปริชัดบวกอบตหน้าหมื่นนี่ราคาที่ แปดสิบห้าเก้าสิบด้วยเนาะ
แปดสิบสอง แปดสิบสองแปดสิบเจ็ด
โอ้แปดสิบสองแปดสิบเจ็ด แปดสองแปดเจ็ดเบิ่งไปละ
บนฐานพร้อมแล้วครับพ่อใหญ่จุ้ยเก้าสิบ เก้าสิบห้าราคา
ขอให้โชคดีครับพ่อใหญ่จุ้ยครับ เก้าสิบเก้าสิบห้าขอให้โชคดีครับผู้ใหญ่จุ้ยครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ อ้าว ไปไล่นั่นผมมาหันใจยากน้ำตะรอหันนี่ บังไฟกับมาตาหนองบัวลำพูจูดขึ้นกับมิตรสีเมียบ้านอย่างเดียว บ่ใครมักปันในตัว สนามราชดำเนินนี่มักแต่สนามผู้ทอดนั่นตัวนี้ ยาวมายาวมาผู้ใหญ่จุ้ย เอาหัวเป็นตัววนพลิกทามาครับหนุ่มผู้เจ็ดบวก ปาริชัดรับบวกอบตหน้าเมือน โอ้ยมันก็อ่อนปวดเด้อพ่อใหญ่จุ้ย อ่อนเยอะอ่อนเยอะ ร้อยห้าสิบพันไปครับของ ปาริชัดบวกหนุ่มผู้เจ็ดเลระเปียกซี่นี่เตี้ย ปาริชัดบวกหนุ่มผู้เจ็ด ครับนมมาหลายทำมานำมาเอียงไปร่อนอีกตั้งหากครับของ ผู้ใหญ่จุ้ยครับ โอ้โดนโดนจังพอจังออกมานี่ก็ โดนโดนจังออกอีหลีไว้ ปลาต่อยก็ได้ มาลุ้นฮะอีกเกือบร้อยนี่ละของครับ ปาริชัดบวกหนุ่มผู้เจ็ดบวกอบตหน้าเมือน มันใกล้ๆเด้อ ไปทางนี้โล่งๆครับ มันจะวนทานีมาตลอดนั่นละ สองร้อยผ่านไปครับของหนุ่มผู้เจ็ดบวกปริชาติบวกอบตหน้าเมือน ผู้ใหญ่จุ้ยธรรมธานีครับยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น ไม่ไหวหนักเลยครับ สองร้อยยี่สิบผ่านไปครับ หนุ่มผู้เจ็ด สามสิบพึ่งผ่านครับดูแล้วครับระดับไม่พอด้วยครับหนุ่มผู้เจ็ดจุบลงแล้วครับของผู้ใหญ่จุ้ยครับเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสามวินาที ไม่ไหวไม่ไหวครับหนุ่มผู้เจ็ดบวกปริชาบวกอบตหน้าเมิน เพราะว่าลำตัวมันไปบ่ดีนะครับ
มิตรภาพลำน้ำพองไหมพ่อ
อ่าเปลงแล้วครับของปริชัดบวกหนุ่มผู้เจ็ดครับเวลา สองร้อยห้าสิบห้าวินาที แปดสิบสองราคาครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ผาดำๆกำลังไหลมานะครับ เปลี่ยนสีมาลึกยึกยักก็เด้อตีเล็ก
รุ่นล่อ รุ่นล่อ
สองร้อยสามสิบผ่านไปครับของ โชคบุญช่วยบวกรถอ่าง มาหาฝั่งพื้นแก้งนี่ละ ไปสีอยากเบรกยอดยอดได้นิดนึงครับ แต่ว่าก็ใครแน่ว่ามันเข่าทันทีเลยครับเข่ายอดเข่าข้อได้แล้วครับตีเล็ก ละควรเจียวโจมาครับ แมงหัวโปมาบินไหลแล้วบัดนี้ขันแมงหัวโปบินผ่านไปฝนชาวบ้านน้ำหลังเนี่ยครับฝนจะไล่คนแมงหัวโปมานี่ละแปดสิบแปดแปดสิบห้าขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ อ้าว ไปบอดีเราเริ่มลำโตไปดิ้นดิ้นขันไปทั้งนี้ผมเสียวว่ามันอย่างนี้บ้านห้องเป็นบ้านใหญ่นะครับตั้งสามหมู่สาม โอ้ไปดิ้นหางหักแล้วละ แบ่งลุงเรืองบวกหลานสส สามตังนะครับ ไปดินหางหักหลากลมมาครับหางกสิขาดบ่ขาดอยู่หันละพับไปพับมาอยู่ครับมัน ที่
พรที่ว่าก่อนกันเลยครับสี่สิบสี่สิบห้าราคาพร้อม
มาพรเทวาก่อนครับพรเทวาครับสี่สิบสี่ห้าขอให้โชคดีหนึ่งสองสามปล่อยครับพรเทวา โอ้ยนั่นเปี้ยวหลดจันค่อยๆแต่ว่าหางนี่บ่อยู่นะครับ เด่นดิวเลยเด้อพรเทวาครับ สาวครับสาว หกสิบห้าเจ็ดสิบขอให้โชคดีครับกองทัพมดครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
พร้อม
เอาเอาดินดินจะไปดินคอย ยึกยักน้อยๆก็ยืดต่ออยู่ด้วยกองทัพมด กองตัวลากวนมาครับกองทัพมด เอาไปสามร้อย ขอให้โชคดีครับอภิญญาครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ไปลูกไปไปอ้าว นั่นหางกันเด่นยิงหลอดนี่ ครับเบิ้งเด้อครับเบิ้งหัวไฟ ทอนหางน่ะมันเด่นไปทางพุ่นละทางใจเป็นออกเฉียงใต้พุ่น เออเมื่อนี้ละ หัวมันต้องมาลงเราละกรรมการเนี่ยมันต้องไปเดือดร้อนผู้อื่น สาววีสาววีละบังหมื่น กองทัพมดไม่ไหวครับหนักเลยครับกองทัพมด อ่ะมาครับบังต่อไป แม่บ้านครับห้าสิบห้าหกสิบราคา ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับขวัญใจแม่บ้าน แม่บ้านอยู่ขอนแก่นมานี่ก็บ่ไกลนะครับ ถือว่าบ่ไกลดอกเรียนออกมาเคลื่อนคำผู้น้นสังช่อง ผู้ขาดกระเรียนมานี่บ่ไกลบ่จักกิโลก็ได้เลี้ยวลงมาฐานนะบัน อาเปลงแล้วครับของ กองทัพมดครับเวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวินาที แม่บ้านนี่ก็ไปปันบ่เป็นมวยอีกแล้วครับนมมาหลายอีกด้วยขวัญใจแม่บ้าน อ่ะหัวมันสิลงนี่อยู่